ตื่นมาเนี่ยมันรู้สึกตัวเองเจ็บท้องเขาก็เลยลุกขึ้นไปเปิดไฟค่ะเปิดเสื้อดู
เออ
มีรอยเล็บจิกอยู่ที่ท้องค่ะเป็นรอยเล็บลึกๆอะค่ะ
เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลย เอออืม
อยู่สองรอย
อืม
เขาก็ไปเล่าให้สามีเขาฟังค่ะ ตัวของเขาทั้งสองคนน่ะ เขาเคยมีเขาเคยท้องนะคะเราแท้งไปถึงสองครั้ง
อืม
เขาใช้ระยะเวลาอีกเกือบเกือบสองปีเลยค่ะกว่าจะมาตั้งท้องคุณซี แล้วพอตั้งท้องก็มาฝันถึง สิ่งที่มันน่ากลัวมากๆเขาก็เลยเป็นความกังวลใจว่าเออมันจะเป็นลางร้ายอีกหรือเปล่าทั้งสองคนค่ะเขาก็เลยนั่งเหมือนนั่งหาข้อมูล
อืม
วัดไปเจออยู่วัดวัดหนึ่งค่ะวัดเนี้ยเขามีความเชื่อเรื่องที่ว่าใครที่มีลูกยากๆใครที่เจ็บป่วยหนักๆหรือเป็นโรคเวรโรคกรรมอะค่ะชอบไปไหว้ขอพรที่นี่กันสองคนก็เลยตัดสินใจขับรถไปที่นี่ค่ะ
อืม
ไปถึงเนี่ยเขาก็เข้าไปกราบพระกราบพระเสร็จเขาก็มองหาเจอหลวงพ่อค่ะเขาก็เข้าไปหาหลวงพ่อตัวของหลวงพ่อเขาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
ลูกโยมเนี่ยเขามีกรรมหนักนะ
อืม
เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาด้วย
อืม
สิ่งเดียวที่จะช่วยหรือสิ่งเดียวที่จะคุ้มครองพวกเราได้มันไม่พ้นแรงบุญ ก็ขอให้โยมเนี่ยหมั่นทำบุญบ่อยๆแล้วก็หมั่นพาลูกในท้องไปทำบุญให้มาก ตัวของแม่คุณเสียเขาก็เลยเหมือนถามกับหลวงพ่อไปว่ามันมันเกี่ยวกับฝันที่ฝันถึงเมื่อคืนหรือเปล่าเจ้าคะ หลวงพ่อท่านก็ได้แต่แค่พยักหน้าค่ะแต่ท่านก็ไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้
อืม
ทั้งสองคนเขาก็เลยกราบลาค่ะออกไปข้างนอก ระหว่างที่เขากำลังจะเดินไปขึ้นรถค่ะ แม่ของคุณซีเนี่ยเขาก็เลยชวนคุณพ่อบอกว่าไปดูดวงกันไหมไปถึงเนี่ยค่ะเขาจะเจอเป็นโต๊ะใหญ่ๆค่ะแล้วก็มีคุณป้าหมอดู
อืม
อายุราวๆห้าสิบกว่าๆค่ะ แม่ของคุณซีเขาก็พูดกับคุณป้าหมอดูว่า เขาอยากดูดวงเพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งท้องคนแรกเลยแล้วพอท้องเขาก็ฝันไม่ดีตัวของหมอดูอะค่ะเขาก็พูดว่า เขาไม่รับดูดวงให้กับคนท้องนะเพราะว่าเวลาคนที่ท้องเราดูดวงเนี่ยมันไม่ดีกับเด็กในท้องเอง
อืม อืม
คุณแม่ค่ะเขาก็ พยายามอ้อนวอนขอร้องคุณป้าค่ะเขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครจริงๆ คุณป้าเขาก็นิ่งเงียบไปสักพักค่ะเขาชะเง้อมองไปด้านหลังของคุณแม่ค่ะที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า
เออเออ เออ
แล้วเขาก็พูดว่าเขาขอทำหน้าที่เขาสักครั้งนะเขาขอช่วยเด็กในท้องนะเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับวิบากกรรมที่เขาไม่สามารถยุ่งได้
เออ เออ พูดกับอะไรไม่รู้ที่อยู่ข้างหลังอ่ะเออเออ
ไม่รู้ตรงนั้น พอพอพูดเสร็จเขาก็โยกมาหาคุณแม่ค่ะ
เออ
ณวันนั้นค่ะมันจะเป็นการดูดวงแบบเปิดไพ่ คุณป้าค่ะเขาก็อธิษฐานเหมือนอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ท่านนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วท่านก็ยื่นให้กับแม่คุณซีแล้วก็พูดกับแม่คุณซีว่า ถ้าอธิษฐานเสร็จนะ สับทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วส่งคืนกลับมา
อืม
คุณป้าหมอดูเขาก็รวบไพ่ค่ะแล้วเขาก็กางไพ่ค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วเขาก็พูดกับแม่ของคุณซีว่า นึกถึงเรื่องที่ฝันถึงเมื่อคืนนะ